เลขลงท้าย 3 พลังแห่งการสื่อสารและความคิดสร้างสรรค์ อุปนิสัยและพลังงาน เป็นคนร่าเริง สดใส มีอารมณ์ขัน ชอบเข้าสังคม พูดเก่ง มีวาทศิลป์ที่ดีเยี่ยม มีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการสูง มองโลกในแง่ดีเสมอ จุดเด่น มีทักษะการสื่อสารที่เป็นเลิศ เป็นที่รักของเพื่อนฝูง มีไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอ ข้อควรระวัง อาจเป็นคนพูดเยอะจนเก็บความลับไม่ค่อยอยู่ เบื่อง่ายและขาดความอดทนในการทำงานที่ต้องใช้เวลานานๆ ต้องระวังการใช้จ่ายเงินตามใจตัวเอง การงานที่เหมาะสม งานด้านการตลาด ประชาสัมพันธ์ นักพูด นักเขียน นักแสดง ครูอาจารย์ หรืองานในวงการบันเทิง คำแนะนำ ฝึกฝนให้มีสมาธิและมุ่งมั่นทำให้สำเร็จทีละอย่าง ระวังคำพูดที่อาจไปกระทบกระทั่งคนอื่นโดยไม่ตั้งใจ